สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๊พามาชมแปลงขุดโคกหนองนาพื้นที่ 16 ไร่นะคะของพี่โอ๊ค อยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
แปลงนี้เราทำการขุดได้ประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ ปรับพื้นที่ 16 ไร่ รูปแบบการขุดก็จะเป็นเชิงเกษตรผสมผสานนะคะ มีสระเก็บน้ำ คลองไส้ไก่ ถนนรอบพื้นที่ นาข้าว โคกสร้างที่อยู่อาศัย แล้วก็มีสระเลี้ยงปลาอยู่ท้ายบ่อด้วยนะคะ สระเก็บน้ำพี่เจ้าของแปลงอยากได้เป็นสระรูปปลาโลมานะคะสระเลี้ยงปลาสระเลี้ยงกุ้งจะอยู่ท้ายบ่อ 3 บ่อเล็กนะคะ ตรงที่เป็นขอบบ่อพี่เจ้าของแปลงแกได้นำต้นมะพร้าวมาปลูกรอบขอบบ่อเลยนะคะ ถนนรอบพื้นที่เราจะขุดกว้างประมาณ 5-6 เมตรนะคะ ส่วนคลองไส้ไก่กว้างอยู่ที่ 5 เมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศมุมล่างบ้างนะคะ ไปดูว่าในสระปลาโลมาพี่เจ้าของแปลงแกเลี้ยงปลาอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ตัวสระประมาณ1
ทีนี้
ไร่เนาะเฉพาะตัวสระ
ตัวนี้มันจะเป็นปลาทับทิมปลานิลและปลาในครับ มาดูครับ สวยมากเลยคือดินตัวนี้มันเป็นดินทรายแต่เราออกแบบให้ขุด ลาดเอียงเยอะมันเลยไม่พังครับแล้วน้ำก็เสร็จก็มีน้ำเลยอ่ะ น้ำเราสูบเข้ามา ก็เน้นดูเลยครับตัวนี้
น้ำใสมากเลยนะคะ
ปลานิลอ่ะเป็นปลากินพืชครับเห็นไหม แค่
โอ
ผักบุ้งนะครับคือแค่ผักบุ้งอ่ะ
้
นี่เป็นปลากินพืช ก็อาหารไม่ต้องเยอะมากก็เน้นพวกขี้วัวขี้ควายแล้วก็
ฟาง
ฟางก็ส่งกากน้ำตาลอะไรก็ทิ้งไว้เป็นพูดง่ายคือ เพื่อว่าแซนด์วิช
แซนด์วิชปลา
ปลา ก็มีขี้วัวขี้ควายตัวนี้เป็น พืชนะครับถ้าเป็นพวกพืชผักบุ้งอะไรคือปลาจะกินหมด นะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติสวยงามมากเลยนะครับ
วันนี้พี่แกก็จะปลูกต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวล้อม
ล้อม รอบสวนเลยนะคะ
มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยนะครับ สวย
กำลังสวยงามเลยค่ะ
ก็อนาคตเนี่ย มะพร้าวเตี้ยๆฝนตกตกสวยงามมากบรรยากาศได้นะกลางทุ่งนา คลองกว้างอยู่ที่5 เมตรครับ คลองกว้าง5 เมตรถนนก็กว้างอยู่ที่5 เมตรนะครับ
คลอง5 เมตรถนนพื้นที่ก็5 เมตรนะคะ
ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับก็ เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ ทางเฟซทางอะไรก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ คือเวลาออกแบบผมก็ไม่ใช่ว่าผมอะเวลาขุดไปก็ ผมอะขุดแล้วตามใจผมนะผมก็ตามใจลูกค้าเวลาผมเขียนแบบหนึ่ง ผมจะถามหลักๆเลยว่า ลูกค้าในอนาคตต้องการอะไรบ้าง ผมจะเอาสิ่งที่ลูกค้ารักและลูกค้าชอบมาก่อน แล้วผมก็เขียนแบบให้ลูกค้าเลือก ตัวไหนที่ไม่เหมาะสมเราก็จะตัดออก ตัวไหนที่เป็นประโยชน์เราก็จะตัดเข้า คือเวลาเราทำปุ๊บผมอยากให้ลูกค้าภูมิใจในปี2ปี3ปีอนาคตข้างหน้าคือเขาก็ภูมิใจสิ่งที่เราได้ออกแบบและสิ่งที่เราได้คุยกันไว้อะมันเป็นตามที่เราคิด ตัวไหนที่เป็นประโยชน์ก็เอาไว้ ตัวไหนที่เป็นข้อเสีย ผมก็ตัดออก มันตัวนี้คือเราจะตัด พองานออกมามันก็จะสมบูรณ์ มันต้องดูว่าพื้นที่เรามันเหมาะที่จะทำประมาณไหนด้วยครับ แล้วดินเก็บน้ำหรือไม่เก็บน้ำ แล้วก็ ต้องการอ่ะพื้นที่เราเหมาะที่จะปลูกอะไรบ้างและเหมาะที่จะเลี้ยงปลาประเภทไหนด้วย
หลักๆก็อยู่กับความต้องการของลูกค้าแล้วก็พื้นที่ขุด
ใช่ ความต้องการของลูกค้าแล้วผมก็จะเอามาเขียนแบบ แล้วให้ลูกค้าเลือกครับ ผมก็พามาเยี่ยมชม แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ